มีอยู่ด้วยกัน 5 รุ่น เริ่มตั้งแต่ Core Ultra 9 ในรหัสรุ่น 285K มี Core Ultra 7 ในรหัสรุ่น 265K แล้วก็ Core Ultra 5 245K นะครับ พร้อมกันนั้นยังซอยย่อยออกเป็นอีก 2 รุ่นย่อยนะครับ ที่เป็น Ultra 7 และ Ultra 5 จะมีรหัส KF ด้วย หลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า K กับ KF คืออะไร สรุปสั้นๆง่ายๆ K คือตัวที่ Unlock Overclock ได้ ส่วน KF คือตัวที่ Overclock ได้แต่จะไม่มีการ์ดจอในตัวนะครับ จะถูกตัดคุณสมบัติของ iGPU ออกไปนะโฉมหน้าของ CPU เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง CPU มาให้ดูตัวหนึ่งแล้วกัน ซึ่งอยู่ในกล่องตัวนี้ แกะกล่องออกมา <laughs> ผมจะมีอยู่ด้วยกัน 2 โมเดลนะตอนนี้คือ Ultra 5 ที่ใส่อยู่ในเครื่องและ Ultra 9 ที่อยู่ในกล่องนะครับ หน้าตาของเจ้า CPU Core Ultra 9 ลักษณะก็ยังคงคล้ายคลึงกับภาพรวมของ CPU ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ Core i ต่างๆ ก็คือมีแผงที่เป็นแผงวงจรด้านล่าง แล้วก็มีหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ รหัสรุ่นของเขาก็จะระบุไว้เป็น Core Ultra 9 285K นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเรือธงที่สุดในซีรีส์ของ Ultra 9 ณ ปัจจุบันนี้ ยังไม่มีตัว KF ออกมาและยังไม่มีตัว KS ออกมา ซึ่งก็ไม่แน่เนาะอาจจะมีตัวที่เป็นรุ่นต่อยอดออกมาก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่มี core อยู่ที่ 24 core นะครับไม่มี thread แล้วนะ แบ่งออกเป็น 8 P core Performance Core นะครับและมี E core อยู่ที่ 16 E core ช่วยกันประมวลผลนะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ 5.7 GHz ในรูปแบบ TVB นะหรือว่า Thermal Velocity Boost นะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยก็จะมีจำนวน core ที่ว่าโหดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ NPU อีก แล้วก็จะมี Turbo Power อยู่ที่ 250 วัตต์ แต่ใช้จริงก็อาจจะกินไปถึงระดับ 300 กว่าวัตต์กันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวที่โหดที่สุดนะ รองลงมาครับเป็นตัว Core Ultra 7 265K และ KF นะครับ ทั้งคู่จะมีจำนวน core รวมอยู่ที่ 20 core แบ่งเป็น 8 P core และ 12 E core นะครับ มีตัว boost สูงสุดนะ ตัวนี้จะไม่มี TVB นะครับ จะมีแต่ Turbo Boost ที่เป็น Turbo Boost Max 3.0 ที่ 5.5 GHz ตัวที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดในซีรีส์ Core Ultra ก็ว่าได้ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Core Ultra 5 ในรหัสรุ่น 245K ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีทั้ง Turbo Boost Max นะครับ 3.0 และจะไม่มี TVB แต่จะได้ตัว P Core Max Boost อยู่ที่ 5.2 GHz นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะมี core ทั้งหมดอยู่ที่ 14 core แบ่งเป็น P core 6 P core และ E core อีก 8 E core นะครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวกลางสูงที่ก็น่าเล่นเหมือนกัน เพราะราคาต้องบอกว่าไม่ได้สูงมาก เริ่มต้นที่ตัว Core Ultra 9 เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณช่วง 20,000 ต้นๆ Core Ultra 7 เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณหมื่นกลางๆนะครับ 15,000 16,000 และตัว Core Ultra 5 นะครับจะอยู่ที่ราวๆ 1,000 12,000 โดยประมาณ จะเห็นว่าแต่ละเลเวลก็จะแบ่งกันตามความแรง พร้อมเรื่องของ cache ที่เสริมเติมเข้ามานะ อย่างตัว Ultra 9 จะได้ cache อยู่ที่ 36 เมก ตัว Ultra 7 จะอยู่ที่ 30 เมก พอ Ultra 5 เนี่ยจะอยู่ที่ 24 เมกะไบต์นะครับ การใช้งานก็จะลดหลั่นกันไปตามแต่งบประมาณต่างๆ นี่คือแต่ละรุ่นของ CPU เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเสริมเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับว่าตัวไหนจะ matching จะเหมาะกับใครและต้องใช้เรื่องของสเปคเครื่องต้องใช้เมนบอร์ดต้องเปลี่ยนไหมอะไรไหมเดี๋ยวไปดูใน detail กันครับ